แล้วก็มาถึงกันแล้วนะครับสำหรับคิวของ Venusaur สาย Solar Beam นะครับผมสาย Solar Beam นะฮะหลังจากที่ buff มาแล้วเนี่ย อ่ะเดี๋ยวดูกันสักหน่อยว่าเขา buff เพิ่มมาเท่าไหร่นะฮะแล้วก็เดี๋ยวไปชมเกมกันต่อเลยครับ กลับมาที่เกมนะครับผมหลังจากดูแล้วเป็นไงเพิ่มขึ้นมา เยอะเปอร์เซ็นต์อยู่นะจาก 7,000 เป็น 10,000 เลยนะครับผม ก็บอกเลยว่าแรงมากนะครับผม ตัวนี้เนี่ยปกติแล้วจะเล่นเลนบนนะครับแต่ว่าก็มาเลนล่างก็ได้ถ้า มันไม่พอจริงๆนะเขาไปกันบนเราก็ลงมาข้างล่างอย่างที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้นะครับผม มากับคู่หูปิกาจูด้วยนะครับผม นี่เลยฮะ ตอนแรกเราก็มาตรงนี้เหมือนเดิมฮะ ยิ่งเวลเร็วยิ่งดีนะฮะ เพราะว่าน้องจะเก่งก็ต่อเมื่อจะมี Solar Beam แล้วนั่นเองนะครับผม ส่วน อุปกรณ์อย่างเงี้ยก็ดูด้านซ้ายล่างได้เลยนะว่าผมใส่อะไรบ้างผมใส่ประมาณนี้นะครับผมจะ insert รูปเข้าไปนะครับ <coughs> โอเคตอนแรกก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ฮะเราก็เล่นตามภาษาโปเกมอนเทรนเนอร์ทั่วไปเลยนะฮะ ไม่ต้องอะไรมากนะฮะรอเวลาเก็บ ผึ้งให้เรียบร้อยแล้วก็พยายามต่อเลือดศัตรูให้มากที่สุดนะฮะ อย่าให้ศัตรูได้ มีช่องว่างเด็ดขาดเราจะจัดการอย่างแน่นอนนะฮะ ต้องบอกเลยว่านี่ฮะถึงเวลาแล้วนะฮะเปิดก่อนได้เปรียบครับนี่หนึ่งผึ้ง โดนฟาดเป็นหนึ่งทีต้องบอกว่าฟูจิบานะเนี่ยนะฮะ ฟูจิชิดาเนะเนี่ยร่างแรกนะครับผม ตั้งแต่ร่างแรกเลยการโจมตีปกติของเขานะฮะ สำหรับใครที่ไม่เคยเล่นนะ เนี่ยใช้แส้ฟาดนะหนักมากนะฮะแรงจัดๆเลยนะครับผม บอกเลยว่าแรงจัดๆซึ่งตอนเนี้ยเล่นได้ทั้งสองสายเลยนะไม่ว่าจะเป็น Giga Drain นะฮะดูดเลือดวิ่งดูดเลือดก็ได้ก็ดีนะฮะหรือว่าจะเป็น Solar Beam เขาเรียกว่าส่อง sniper กันเลยทีเดียวนะครับนี้ก็พยายาม ให้ปิกาจูไม่ได้ชูสักทีนะฮะโดน ดันไปตีตัวนั้นนะฮะก็เลย ไม่ได้เลยนะกว่าจะได้ชูนะฮะ เลยสิผมเลยตายเลยเพราะปกป้องเพื่อนนั่นเองเพื่อนได้ชูดก็โอเคก็ยังได้ชูดอ่ะ ถือว่าได้ไม่เป็นไรนะครับ เลเวล5แล้วก็ผมเลือกที่จะใช้ Sludge Bomb นะฮะเพราะว่า ทำให้ศัตรู slow แล้วเราจะได้ยิง Solar Beam ให้ได้ง่ายยิ่งขึ้นเนาะประมาณนั้นทำ damage แล้วก็ slow นะทำให้ เวลาหนีหรือว่าเนี่ยเห็นไหมให้เขา slow นะฮะแล้วเราก็ใส่ Solar Beam ไปนั่นเองนี่เพื่อนมาช่วยแล้วเรียบร้อยโดนกวาดฮะโดนกวาดเลย จังหนักจังหนักครับ โอเค3คนเนี่ยพอมาอยู่รวมกันนะเพื่อนๆต้องจำไว้นะฮะ ประมาณ 7:45เนี่ยเราควรจะรีบลงมาข้างล่างช่วยเพื่อนแบบ ช่วยกันมาแล้วนะพาโซนก่อนจะได้ตีตรงตีเต่าเนาะ โอเคผมใกล้เวล7แล้วทุกคน เวล7แล้ว ก็ได้ Solar Beam มาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวดูนะฮะ ผมจะลาดให้ดูไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกันว่าลาดได้หรือเปล่านะเนี่ยดูเห็นหนักมากนะเกือบ1 ใน 4ของเต่าเลยป่ะ1 ใน 4 1 ใน 5เลยนะครับผม เดี๋ยวผมฟาดไปเห็นไหม ผมฟาดได้ปะวะ ไม่ได้นะ แต่บอกเลยหนักหนักเนี้ยเนี่ยเห็นไหมยิงโอ้โหเป็นไงหายไป1 ใน 4หลอดนะครับผม พอใช้ Solar Beam เสร็จแล้วฮะเราก็ใช้แส้ฟาดไปต่อนะฮะศัตรูก็จะแน่นิ่งแล้วก็โดนเพื่อนเราลุมยำเนี่ยเจอปุ๊บยิงไปก่อนเลย ยิงให้โดนไปก่อนเลยนะฮะพยายามเล็งแม่นๆกะนิดนึง มันใช้เวลาประมาณ 1-2 วิอะเล็งแล้วก็เนี่ย1 2ยิงนะฮะ เมื่อกี้ไม่ทันล้านไม่ทันมาช้าไปนิดเดียวนั่นเอง เนี่ยเวลาอย่างเงี้ยเราก็ใส่ไว้ก่อนนะฮะเพื่อให้เขาโดน slow ของเราไปแล้วก็เนี่ยเล็งก่อนเลยยิงปั๊บตายไหม ตายเลยนะฮะเห็นไหม KO ไปเลยนะฮะ บอกเลยว่าเราต้องยืนหลังๆอ่ะยืนหลังๆไว้แล้วก็หาศัตรูที่ตัวบางๆนะฮะ เนี่ยเหลือเลือดเท่านี้เราก็ตายแล้วนะถ้าโดน sniper อย่างเรายิงนะฮะ Solar Beam เข้าไปนะแตกแน่นอนนะ แตกแน่นอน บอกเลยใครสายส่องเนี่ยใครสาย attacker ยืนไกลนะไม่ต้องเอาตัวเข้าไปเลยโคตรไกลนะฮะไกลมากๆยิงได้ไกลมากๆอยู่นอกวง fight อ่ะแล้วก็พยายามยิงไปนะฮะอย่าอยู่ตรงนี้แล้วกดยิงนะ เนี่ยไม่ค่อยดีแต่ว่าตอนนี้ผมเห็นว่าเขาอยู่คนเดียวไง นะฮะ โอ้โหโดนเจ็บเจ็บเหมือนกัน พยายามอย่ายืนใกล้ศัตรูเท่าไหร่เรายืนนอกวงไฟไว้แล้วก็ส่องค่อยๆส่องไปนะครับ เนี่ยแล้วก็สามารถถ้าใครให้มัน follow move เนี่ยก็สามารถดูแมปข้างบนที่เราจะอยากยิงเพิ่มได้นะเพราะมันส่องไกลนะฮะ อันนี้คือเช็คว่ามีใครอยู่ในหญ้าไหมนี่ก็สโลไปกันไว้ก่อน ไม่ให้เขาเข้ามาเพราะว่าเราต้องโซนเต่าแล้วไง เราต้องโซนเต่าแล้ว ก็พยายามส่องเอาไว้นะฮะแล้วก็โดนสลักบองไปไม่ให้เขาเข้ามาใกล้นะ ให้รู้ว่าเราอยู่เนี่ยโดนจังหนักมาให้ไหม ตายเลยนะตายเลยนะครับผมเนี่ยแล้วเห็นไหมผมจะออกมาข้างนอกตลอดนะฮะออกมาข้างนอกตลอดแต่นี้มองไม่เห็น เนี่ยถ้าเข้าใกล้แล้วเป็นอย่างนี้เลยครับ ตาย เมื่อกี้มองไม่เห็นว่าเขาอยู่ข้างหลังไง ไปเห็นอย่าตัวขวามือ ตายเลยนะ เสียดายเสียดายเสียดาย ไม่รู้ไปทันหรือเปล่า ผมคิดว่าคงไปไม่ทันไงก็เลยขึ้นมานี่เลยนะ มาโรตอมแทนนะฮะตอนนี้ ไม่รู้คิดถูกคิดผิดนะ แต่อย่างน้อยถ้าเราเสียเต่าเมื่อกี้ผมคิดว่าผมคงไปไม่ทันไงเมื่อกี้ ก็มาเอาโรตอมแทนดีกว่า นะครับ เนี่ยดู เจ็บนะเจ็บนะเป็นโรตอมยังเจ็บเลยนะครับ แต่จริงอ่ะถ้าคุณเลือก Solar Beam คุณสามารถเลือก Giga Drain มาด้วยก็ได้นะแค่ไม่ได้ skill cooldown เฉยๆแต่ทำให้คุณเนี่ย ถึกขึ้นนะฮะ เพราะว่า บางครั้งเนี่ยคุณจะตายอย่างนี้ใช่ป่ะแล้วคุณอยู่กับฝูงผึ้งใช่ป่ะคุณก็ดูดเลือดแล้วก็ยิงต่อได้อะไรอย่างเงี้ย เพราะการโจมตีของ Venusaur เนี่ยเราสามารถโจมตีได้ทั้งแส้ฟาดแบบปกติ Boost Attack แล้วก็สามารถใช้ Solar Beam ได้ด้วยนะครับ อันนี้มาหยอดมาหยอด แต่จริงก็ไม่ควรมามั้งไม่รู้นะ เมื่อกี้อยู่คนเดียวไงแต่ตอนนี้อยู่กับเพื่อนแล้วก็พยายาม ไอ้นี่ไปเนี่ยใช้ไส้แฟ่ฟาดปั๊บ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 เนี่ย Solar Beam ไม่ทัน ถ้ายิง Solar Beam อีกครั้งผมว่าตายเลยเนี่ย เสียดายเสียดายแต่จริงๆได้ป้อมแล้วก็ควรจะหนีแล้วล่ะนะเมื่อกี้นะ เสียดายเสียดาย ulti ไปหน่อยเมื่อกี้นะฮะ ก็สำหรับใครที่อยากเล่นสายใหม่ๆนะเบื่อแบบ วิ่งไปแล้วเอาตัวไปบวกสายรถถังก็มาเล่น Solar Beam ได้แล้วนะครับตอนนี้แรงจริงๆนะเนี่ยคาแม็กยังเจ็บเลยเห็นไหมเกาะหายแล้วก็เลื่อนรถอีกต่างหากนะครับ เนี่ยโอ้โหไปเนี่ยเลือดเหลือเยอะอยู่นะ1 ใน 10นะฮะเมื่อกี้1 ใน 10ได้เลยนะแต่โดนแค่ฟาดไปทีเดียว กระต่ายเจ๊งเหมือนกันนะฮะ คิดดูสิ โอเคโอเค นะครับผมแล้วก็เกมใกล้จะจบเข้าไปทุกทีเหลือ2 นาทีครึ่งครับผม2 นาทีครึ่งแล้ว ข้างบนการทันอยู่แล้วสบายๆแอปโซเนี่ยตัวบางเห็นไหม มีเซโรล่ากับ เอสเบิร์นพยายามดู minimap ด้วยนะทุกคนนะ ผมว่าพูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อย <laughs> เนี่ยหลังๆมาเนี่ย สบายเลยนะฮะเรารอข้างนอกอย่างเดียว fight ข้างนอกก็พอ นะหยอดเข้าไปเนี่ยแล้วก็ยิง ปั๊บเนี่ยกระต่าย เห็นไหมผมไม่ให้กลับ <laughs> ผมไม่ให้กลับผมไม่ให้กลับผมยิงไป อันนี้ผมก็ไม่ให้กลับ <laughs> โยนไปก่อนให้มัน slow นะฮะแล้วก็ ถ้าว่างก็กด Solar Beam เนี่ยดู minimap ถ้าดู minimap จังหวะนี้ต้องดู minimap บ่อยๆนะฮะเนี่ยพยายามตอดได้ก็ตอดไปฮะแล้วพอผมได้ ulti แล้ว เดี๋ยวผมน่าจะ ulti เข้าไปปั๊บไม่ทันฮะ ไม่ทันไม่ทัน เนี่ยแต่ผมพยายามเล็งก่อนเห็นนะ ต้องเอากระต่ายให้ตายอ่ะ สักตัว <laughs> ใครก็ได้ เนี่ยตายแล้วเรียบร้อยครับผม รีบเลยรีบเลย พอผมคิวปุ๊บเนี่ยผมรีบมาทำแต้มเลยนะฮะเพราะว่าเราเสีย Thunder ไปนะ อย่างลุ้นอย่างลุ้นตอนนี้อย่างลุ้นเลย นะฮะโชคดีนะ กระรอกน้อยของเราได้ไปอีก100 แต้มนะทุกคนนะ แล้วเราก็ฆ่ากระต่ายไปได้นะทำให้เขาไปชูดไม่ได้เมื่อกี้ ทำให้เราไปชูดไม่ได้ด้วย เหลืออีก1 นาทีฮะ เกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารคำนี้ใช้ได้ทุกเมื่อจริงๆนะฮะ แจ่มจริงๆเลย โอเค ตอนนี้ก็รอฮะรอเลย รอเลยครับ เอาเลื่อนกล้องหน่อยสิเลื่อนกล้องแพนกล้องหน่อย <laughs> มาหยุดอยู่ตรงนี้มองไม่เห็นการต่อสู้ที่สุดยอดเลยแหมอันนี้กระต่ายรอลูคาริโอซ้ายบนด้วยเห็นไหมใน minimap รอลูคาริโอออกไปเขาก็จะเข้าไปชูดนะ เดี๋ยวเซราล่าน่าจะล่ออยู่ ล่อแล้วกระต่ายก็น่าจะได้ชูดนะครับ เนี่ยเห็นไหม เซราล่าล่อแล้วเขาจะมาเติมข้างล่างกันเฮ้ยลูคาริโอมันฉลาดว่ะไม่หนีเลย แต่ก็ไม่ฉลาดพอที่จะดูหญ้านะ ถึงเวลา10 วิแล้วต้องเข้าไปบวกแล้วฮะ อึ๊บ ยิงไป จัดไปโอ้โหไม่ทันฮะแต่ได้คิวนะ บอกเลยเห็นไหมขนาดเขาอยู่ในป้อมนะ และเป็นไงฮะชนะครับผมแม้เขาจะได้ Thunder แต่ด้วยพลัง Solar Beam ของผมแล้ว ก็ประมาณนี้ทุกคนก็ประมาณนี้ก็กดไลค์กันไปนะฮะ ถือว่าแจ่มมากเลยนะครับผม ลองไปเล่นกันได้นะทุกคนนะโอเค เจอกันคลิปถัดไปครับ